ช่วง Better to know
มาที่ช่วง Better to Know กันค่ะ ช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปเที่ยวแหล่งการเรียนรู้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งแหล่งการเรียนรู้ในวันนี้นะคะมิมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะถูกใจมากๆสำหรับคุณผู้ชายค่ะ หรือว่าใครที่ชอบในเรื่องราวของการย้อนอดีตไป หรือว่าในเรื่องราวของอาวุธนั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ ที่จัดแสดงเครื่องศัสตราวุธโบราณที่เคยใช้ในการสงครามตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี ถึงกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ รวมไปถึงจัดแสดงเครื่องประทับวังหน้า จัดวางเครื่องเรือนโบราณ ผลงานศิลปะงานช่างหลวงหลายสาขา ที่รวบรวมไว้ในพระราชวังบวรสถานมงคลมาตั้งแต่ต้นค่ะ และจำลองรูปแบบบรรยากาศพระวิมานที่ประทับในกรมพระราชวังบวรสถานมงคลอีกด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเที่ยวพร้อมกันได้เลยค่ะ
ช่วง Better to know.
สวัสดีครับ ผมยุทธนาวรากรแสงอาราม ภัณฑารักษ์ชำนาญการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ มีจุดเริ่มต้นจากปี สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า โปรดให้ยกเลิกตำแหน่งวังหน้าแล้ว พระองค์ท่านโปรดให้ย้ายพิพิธภัณฑ์จากหอคองคอเดียหรือศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมาที่วังหน้าแห่งนี้นะครับ โดยใช้อาคารสองหลังก็คือพระที่นั่งสุวโมกพิมานแล้วก็พระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์เป็นห้องจัดแสดง ถึงรัชกาลที่ เจ็ด ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ พระองค์ท่านโปรดพระราชทานหมู่พระวิมานซึ่งเป็นที่ประทับของวังหน้าในอดีต ให้เป็นห้องจัดแสดงของพิพิธภัณฑ์ทั้งหมดนะครับ ก็มีการจัดงานประณีตศิลป์ที่ต่างๆนะครับในหมู่พระวิมานนับแต่บัดนั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันครับ สำหรับพระวิมานนะครับก็เป็นที่ประทับของพระมหาอุปราชในอดีตนะครับ พระองค์ท่านก็เสด็จประทับในพระวิมานก็คือในพระราชมณเฑียรแห่งนี้นะครับ ตั้งแต่วังหน้าในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง รัชกาลที่สอง และรัชกาลที่สามครับ พระองค์ท่านก็ประทับในหมู่พระวิมานพระมหามณเฑียรแห่งนี้นะครับ พระมหามณเฑียรเนี่ยจะมีพระวิมานหลักสามองค์นะครับก็คือพระที่นั่งวสันตพิมานพระที่นั่งวายุสถานอมเรศและพระที่นั่งพรหมเมธาดานะครับซึ่งจะเปรียบเสมือนกับปราสาทสามฤดูนะครับวสันตพิมานก็คือพระที่นั่งในฤดูฝนนะครับวายุสถานอมเรศเป็นพระที่นั่งในฤดูหนาวนะครับส่วนพระที่นั่งพรหมเมธาดาจะเป็นพระที่นั่งในฤดูร้อนนะครับ เราก็จะมีการเชื่อมมุขต่างๆไปยังท้องพระโรงนะครับก็จะมีพระนั่งพิมุขมณเฑียรพระนั่งปฤษฎางค์พิมุขนะครับหลังจากนั้นก็ยังจะมีพระนั่งตามมุมต่างๆก็คือพระที่นั่งทักษิณาภิมุขอุตราภิมุขบูรพาภิมุขและปัจฉิมาภิมุขนะครับตามทิศต่างๆ เมื่อถึงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ รัชกาลที่ เจ็ด โปรดเกล้าพระราชทานอาคารหมู่พระวิมานทั้งหมดเป็นห้องจัดแสดงของพิพิธภัณฑสถาน ราชบัณฑิตยสภาในสมัยนั้นเนี่ยก็มีการได้ย้ายโบราณวัตถุจากอาคารสองหลังก็คือพระที่นั่งศิวโมกพิมานและพระที่นั่งพุทไธสวรรค์มายังหมู่พระวิมานแห่งนี้นะครับ โดยมีการแบ่งแยกจำแนกการจัดแสดงเนี่ยเป็นงานหัวข้อตามหัวข้อต่างๆนะครับ อย่างเช่น พระที่นั่งพิมุขมณเฑียรนะครับก็จัดแสดงเรื่องเครื่องราชยานคานหามนะครับก็จะมีพวกเครื่องสัพพคับนะครับพระที่นั่งราเชนทรยานก็ประดิษฐานอยู่ที่นี้ด้วยนะครับพระที่นั่งองค์นี้เนี่ยก็จะเป็นพระที่นั่งองค์สำคัญซึ่งใช้ในงานบรมราชาภิเษก นะครับด้วยเช่นเดียวกัน หรืออย่างพระที่นั่งทักษิณาภิมุขนะครับห้องนาฏดุริยางค์ปัจจุบันก็จัดแสดงเครื่องมหรสพการละเล่นของหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง มหรสพต่างๆเช่นโขนละครนะครับหรือว่าอย่างมหรสพหลวงรวมถึงเครื่องดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องปี่พาทย์หรือเครื่องสายวงเครื่องสายเครื่องใหญ่นะครับ สำหรับพระที่นั่งวสันติพิมานนะครับพระนั่งวสันตพิมานชั้นบนจะเป็นห้องจัดแสดงงานเครื่องเรือนนะครับก็จะมีเครื่องที่ประทับต่างๆเราจะเห็นว่าเครื่องเรือนในสมัยโบราณของพระตำหนักต่างๆจะตกแต่งกันลักษณะไหนนะครับสำหรับพระที่นั่งวสันตพิมานชั้นล่างก็จะเป็นห้องจัดแสดงเครื่อง เบญจรงค์นะครับเครื่องเคลือบเครื่องถ้วยต่างๆนะครับโดยเราจะเน้นไปในส่วนของงานเครื่องเบญจรงค์แล้วก็เครื่องลายน้ำทองเป็นหลักนะครับ สำหรับพระที่นั่งปัจฉิมาภิมุขนะครับเป็นมุมทิศตะวันตกก็จะเป็นจัดห้องที่จัดแสดงเครื่องโลหะศิลป์นะครับเราจะเห็นเครื่องโลหะนะครับจากงานประณีตศิลป์ชนิดต่างๆโดยเทคนิคต่างๆกันนะครับไม่ว่าเป็นงานเครื่องเงินเครื่องทองเหลืองนะครับงานเครื่องทองงานเครื่องคร่ำนะครับซึ่งเป็นการฝังเส้นเงินเส้นทองบนเนื้อเหล็กนะครับหรืองานเครื่องถมนะครับหรือว่าอาจจะเป็นงานถมปัดต่างๆนะครับ ห้องถัดไปนะครับก็คือห้องพระที่นั่ง ปริศดางพิมุขนะครับคือมุกด้านหลังจะเป็นห้องที่จัดแสดงเครื่องสัปปะคับก็คือที่นั่งบนหลังช้างนะครับแล้วก็จะเห็นเครื่องที่นั่งบนหลังช้าง ชนิดต่างๆนะครับองค์สำคัญนะครับก็คือสัปปะคับงาซึ่งพระเจ้าเชียงใหม่นะครับได้ถวายรัชกาลที่ห้าในคราวบรมราชาภิเษกครั้งที่สองนะครับในปี สองพันสี่ร้อยสิบหก นะครับก็จะจัดแสดงที่ห้องนั้นนะครับ ห้องมุกเด็ดที่เป็นมุกที่เคยเป็นที่ออกว่าราชการกับฝ่ายในในอดีตนะครับเป็นทางทิศตะวันตกสุดของหมู่พระวิมานปัจจุบันเป็นห้องจัดแสดงเครื่องไม้จำหลักนะครับเราก็จะมีการจัดแสดงเครื่องไม้จำหลักที่เกี่ยวข้องกับงาน พุทธศาสนาและคติความเชื่อนะครับโดยที่สำคัญนอกจากธรรมาสน์กลมวัดค้างคาวซึ่งเป็นธรรมาสน์กลมในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายแล้วนะครับยังเป็นห้องที่จัดแสดงบานประตูจากวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยมี มีอุบัติเหตุคือมีไฟไหม้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยจึงได้มีการย้ายเข้ามาเก็บรักษาในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติครับ ห้องถัดไปนะครับคือพระที่นั่งอุตราภิมุข พระที่นั่งอุตราภิมุขก็เป็นห้องที่จัดแสดง เครื่องแต่งกายแล้วก็ผ้าในในอดีตนะครับก็จะมีพวกผ้าชิ้นต่างๆซึ่งโบราณเนี่ยผ้าจะเป็นสิ่งที่บอกยศของผู้ที่สวมใส่ด้วยนะครับเราจะมีผ้าที่นำเข้ามาจากทั้งของอินเดียนะครับจากของจีนแล้วก็จากกัมพูชาด้วยนะครับในของสำคัญในห้องจัดแสดงนั้นนะครับก็คือฉลองพระองค์ของรัชเกล้ารัชกาลที่สี่นะครับก็จะมีเชื่องสองพระองค์ที่จัดแสดงอยู่ในตู้นั้นนะครับ ห้องถัดไปนะครับคือพระที่นั่งพรหมเมธาดานะครับพระที่นั่งพรหมเมธาดานะครับตามประวัติบอกว่าเป็นห้อง พระที่นั่งในฤดูร้อนนะครับและแต่เดิมเนี่ยอาจจะเคยใช้เป็นห้องพระด้วยเช่นเดียวกันนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้วห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่จัดแสดงงานเครื่องใช้ในพุทธศาสนานะครับชั้นบนจะเป็นห้องเครื่องใช้ในพุทธศาสนาเราจะเห็นพวกตาลปัตรพัดยศต่างๆเครื่องประกอบสมณศักดิ์ของพระสงฆ์นะครับสำหรับชั้นล่างนะครับก็เป็นห้องจัดแสดงเครื่องมุกนะครับ งานประดับมุกนะครับโดยเทคนิคต่างๆเนี่ยมีสามเทคนิคที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคของไทยนะครับซึ่งจะตัดมุกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ติดลงไปบนพื้นผิววัสดุแล้วก็ถมด้วยรักนะครับงานช่างมุกแบบจีนนะครับก็มีการแกะสลักลงไปในเนื้อไม้แล้วก็นำชิ้นมุกชิ้นเล็กๆฝังลงไปนะครับและอีกเทคนิคนึงนะครับก็คือเทคนิคของงานประดับมุกแบบญี่ปุ่นเกาหลีนะครับก็จะใช้มุกที่ต่างชนิดกันก็คือใช้เหมือนเปลือกหอยฝาเดียวนะครับขัดให้บางแล้วก็มีการระบายสีพื้นด้านล่างด้วยนะครับ พระที่นั่งบูรพาภิมุขนะครับก็เป็นมุขทิศตะวันออก ปัจจุบันเป็นห้องที่จะแสดงเครื่องศาสตราวุธนะครับก็จะเห็นอาวุธชนิดต่างๆที่คนไทยในอดีตได้ใช้นะครับรวมถึงมีการจัดเครื่องพิชัยสงครามนะครับไม่ว่าจะเป็นตำราพิชัยสงคราม ซึ่งสะท้อนถึงวิธีการจัดทัพของคนไทยในอดีตนะครับโดยมีตัวอย่างเป็นโมเดลจำลองการจัดทัพแบบครุฑพยุหะในสงครามเก้าทัพด้วยนะครับ สำหรับห้องที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งอยู่ด้านใจกลางของตัวหมู่พระวิมานเลยก็คือพระที่นั่งวายุสถานอมเรศนะครับซึ่งจะเป็นพระที่นั่งในฤดูหนาวนะครับพระที่นั่งองค์นี้นะครับเป็นพระที่นั่งที่ ปัจจุบันเนี่ยใช้จัดแสดงพระแท่นพระโทนแล้วก็เครื่องสูงต่างๆนะครับก็จะมีบุษบกพรหมพักตร์นะครับซึ่งเป็นงานช่างสมัยครั้งรัชกาลที่หนึ่งนะครับพระเก้าอี้ต่างๆแล้วก็พระแท่นอะไรต่างๆที่จะแสดงอยู่บนนี้นะครับ ตามคติแต่โบราณนะครับอาจจะสืบเนื่องมาจากคติของในที่ปรากฏในอินเดียแล้วก็ในพวกคัมภีร์พุทธศาสนาต่างๆนะครับจะระบุว่าเจ้าชายแล้วก็พวกคหบดีต่างๆเนี่ยจะมีที่อยู่นะครับที่ยังสุขสบายเนี่ยนะครับเป็นปราสาทสามฤดูนะครับเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าเองก็จะมีปราสาทสามฤดูเป็นที่ประทับด้วยนะครับก็จะมีทั้งฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูฝนนั่นเองครับสำหรับทุกท่านที่มาเที่ยวชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับนอกจากจะรับทราบถึง งานประณีตศิลป์นะครับในอดีตของไทยแล้วยังจะได้รับรู้ถึงประวัติความเป็นมาของวังหน้านะครับหรือว่าพระราชวังบวรสถานมงคลซึ่งเป็นที่ประทับของวังหน้าในอดีตด้วยไปพร้อมๆกันครับ ขอเชิญชวนนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าชมนะครับปัจจุบันพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมีการปรับปรุงตามโครงการอนุรักษ์และพัฒนาพระราชวังบวรสถานมงคลหรือว่าวังหน้านะครับมีการปรับปรุงห้องจัดแสดงต่างๆจำนวนมากนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงมีติดตั้ง ปรับเครื่องปรับอากาศภายในแล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดไม่เคยมาก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ช่วง Better to know.
เป็นอีกหนึ่งแหล่งการเรียนรู้ที่น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวตอนนี้บีมขออนุญาตไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Daily Expert กับคำแนะนำดีจากผู้เชี่ยวชาญจะเป็นไงติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ